เช้านี้ก็เตรียมไปขึ้นศาลที่ชลบุรีนะครับ เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายสาหัสนะครับ คดีอาญา คดีก็จริงๆก็ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อน นะครับ น่าจะ จบลงด้วยดีนะครับ ในเรื่องของการ ทำคดีไม่ว่าจะเป็นส่วนของคดีแพ่งและคดีอาญา เมื่อวานก็มีน้องท่านหนึ่ง เป็นลูกศิษย์นี่แหละ ถามเข้ามาเกี่ยวเรื่องการต่อสู้คดีอาญา ในเรื่องของการทำร้ายร่างกาย ข้อหาทำร้ายร่างกาย ถามว่า ลำพังเพียงแค่กล้องวงจรปิดเนี่ย เพียงพอไหม ที่ใช้เป็นพยานหลักฐาน ว่าถูกทำร้าย จากกล้องเนี่ย ก็มองเห็นได้ชัดเจนแล้วว่ามีการ ถูกทำร้าย แล้วเนี่ยกล้องด้วยความที่ว่ามันอยู่มุมไกลมุมสูงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ยิน ข้อความ ที่พูดกันที่พูดคุยกัน ว่า เกิดการ พูดคุยกันยังไงหรือมีเหตุอะไรเกิดขึ้นก่อนที่จะมาทำร้ายร่างกายกันหรือทะเลาะ วิวาทกันหรือชกต่อยกัน หรือก่อนที่จะทำร้ายกัน มีเหตุอะไรมีเหตุจูงใจอะไร คนจะมาทำร้ายกันอยู่ๆแล้วจะมาชกกันเลยได้ไหม ถ้าเป็น ผู้ชายนะก็อาจจะมีโอกาส เขาบอกว่าบางทีฝากกันได้สั่งกันได้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิง มา ทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกัน โอกาสที่ผู้หญิงจะมา ทำร้ายใครโดยที่ไม่มีเหตุมาก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ยาก แต่ว่าอาจจะมีเหตุในเรื่องของ การชู้สาวเหตุในเรื่องของการ ขัดผลประโยชน์ในเรื่องของการค้าขาย หรือมีเหตุอื่นๆจะมาทำร้ายกันโดยที่ไม่รู้จักกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ วันนั้นก็ได้มุมมองที่ผู้พิพากษาท่านแชร์แบ่งปันเรื่องนี้นะถามว่ารู้จักกันมาก่อนไหมระหว่าง ผู้เสียหายกับทางจำเลยนะ แล้วมันมีเหตุอะไร ทำไมถึงมา ทำร้ายร่างกายกันเพราะอะไรยังไง มันก็จะมีที่มาที่ไป นะครับส่วนผู้ชายเนี่ยเวลามีเรื่องกันเกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย มีทั้งลูกหลง มีทั้งฝากกันมาก็มี บางที มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี บางอย่างแค่สีเสื้อไม่เหมือนกับ ทำร้ายร่างกายกันได้อย่างเงี้ย หรือมีการใช้จ้างวานก็สามารถทำได้ ก็ต้องดูสาเหตุหลายๆสาเหตุนะมันมีสาเหตุมาจากอะไร แต่น้องก็ถามว่าถ้าเกิดทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ย เป็นการถูกฟ้องทั้งสองฝ่ายนะ เราฟ้องเขาเขาฟ้องเราทำร้ายร่างกายทั้งคู่ เราจะสู้ยังไง เราจะอ้างป้องกันได้ไหม หมายความว่าเราฟ้องเขาว่าเขามาทำร้ายร่างกายเรา นะฝั่งเขาก็ฟ้องว่าเราทำร้ายร่างกายเขา กล้องวงจรปิดกล้องวิดีโอก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดแล้วว่าใครเริ่มก่อน แต่สำคัญว่าก่อนหน้านั้นมันมีเหตุอะไรมีการพูดคุยยั่วยุอะไรกันหรือเปล่า ก็ต้องดูเหตุตรงนั้นด้วยนะ เขามาฟ้องเราว่าเราทำร้ายร่างกายเหมือนกันอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูว่ามันมีเหตุอะไร เราทำร้ายจริงไหม นะครับทำร้ายจริงไหม เป็นเรื่องที่ต้องไปพิสูจน์กัน การจะอ้างป้องกันเราต้องไม่ได้เป็นคนก่อเหตุนะ ไม่ได้เป็นคนก่อเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนก่อ นะครับแล้วก็เป็นการ ป้องกันเกินสมควรแก่เหตุ ไหม ต้องไปดูอีกนะถ้าเข้าข่ายป้องกันได้ นะเป็นพยานใจพยันตรายที่ใกล้จะถึงนะและถามว่าแล้วเราได้ทำอะไร เตะถีบปัดป้อง เป็นการ ปัดป้อง ให้ตัวเองพ้นภัยเป็นการทำเกินสมควรแก่เหตุไหมทำให้เกินก็มีโอกาสเข้าข่ายป้องกันได้นะ ข้อเท็จจริงแต่ละเรื่องต้องดูเป็นเรื่องๆไป นั้นเป็นเรื่องของความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายแต่ถ้าเป็นเรื่องของเอกสาร อย่างเช่น ปลอมเอกสารอย่างเงี้ยใช้เอกสารปลอมก็ต้องไปดูว่า อันดับแรกต้องดูว่าปลอมไหม เอกสารที่เราอ้างว่าปลอมเนี่ย มันมีการปลอมจริงไหมลายเซ็นเหมือนไหม แล้วมีลายเซ็นตัวเทียบไหม ทนายเราเวลารับงานก็ต้องดูเหมือนกันนะ ช่วงวันเวลาใกล้เคียงกับช่วง ที่อ้างว่ามีการปลอมเอกสารสมมุติว่า เอาหนังสือมอบอำนาจเมื่อปี62อย่างเงี้ย ก็ต้องไปดูหาดูลายเซ็นช่วงปี62นะ62เราเซ็นยังไง มันเหมือน หรือไม่เหมือนหรือคล้ายหรือไม่คล้ายยังไง นะ ถ้าเห็นชัดเจน มันก็ ง่ายเวลาพิสูจน์ว่าปลอมไม่ปลอมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งพิสูจน์ในเรื่องของ ก็เรียกสถานที่ตั้งแหล่งที่อยู่ของเราว่าเราอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ แล้วอันหนึ่งก็คือการส่งตรวจพิสูจน์นั่นแหละ ส่งตรวจพิสูจน์ลายมือว่า ลายมือตกลงมันเหมือนกันไหมเป็นบุคคลคนเดียวกันเซ็นหรือเปล่า ถึงจะมาดำเนินการในส่วนของการ ต่อสู้คดีในเรื่องของปลอมเอกสารใช้สารปลอมนะ ไอ้ข้อหาเรื่องปลอมบางทีก็พิสูจน์ยากในทางปฏิบัติพิสูจน์ยากไม่รู้ว่าใครเป็นคนปลอม แต่ข้อหาใช้ส่วนใหญ่จะโดนข้อหาใช้ปลอมพิสูจน์ไม่ได้ แต่โดนใช้ ข้อหาเอาไปใช้เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจน มันจับง่าย เช่นว่ามีการเอาเอกสารไปยื่นที่สำนักงานที่ดินเอาเอกสารไปยื่นที่ธนาคารอย่างเงี้ย นะ หรือเอาเอกสารไปยื่นกับ บริษัทไฟแนนซ์อย่างเงี้ยว่ามีการค้ำประกันจริงทั้งๆที่เราไม่ได้ไปค้ำประกัน เป็นการปลอมลายเซ็นเป็นการเอาเอกสารสำเนาบัตรประชาชนของเราไปใช้ประกอบ เป็นการผิดฐานเอาไปเสียซึ่งเอกสาร อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องไปดูข้อเท็จจริงเป็นเรื่องๆไปนะ บางครั้งการพิสูจน์ว่าใครเป็นคนเอาไปใช้เนี่ย อันนี้ไม่น่าจะพิสูจน์ยากอันนี้ดูง่าย ว่าเอกสารเอาไปใช้ที่ไหนแล้วใครเป็นคนเจอเอกสารนี้มา เป็นเรื่องที่ สามารถที่พิสูจน์ได้ง่าย ข้อเท็จจริงเป็นสิ่งสำคัญในการทำคดีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีแพ่งคดีอาญา เราต้อง สอบข้อเท็จจริงให้ ถูกต้องแล้วก็ให้ครบถ้วนนะสอบแล้วก็ต้องให้ได้ความจริงด้วยนะ บางกรณี <laughs> เป็นข้อเท็จจริงแต่มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ส่วนใหญ่ก็จะพูดแต่ข้อดีของตัวเองถูกไหมฮะข้อไม่ดีไม่บอก พอไม่บอกเสร็จทนายเราก็ต้องหาวิธีการในการที่จะ ทำยังไงให้เขาบอกความจริงให้ได้ ให้เปิดความจริงเปิดข้อเท็จจริงทั้งหมดเปิดพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อที่เราจะได้ หนึ่งดูรูปเรื่องคดีให้นะ ถ้าผิดจริงทำไงให้หนักเป็นเบาแต่ถ้าไม่ผิดทำยังไงจะสู้ยังไง เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูทั้งหมด แต่ก็ต้องบอกเขาด้วยนะมันมีผลเสียยังไงถ้าเกิดบอกไม่หมด ไปถึงเวลาในศาลเนี่ย พยานหลักฐานเพิ่งโผล่ขึ้นมาเพิ่งเปิดขึ้นมาเนี่ย ทนายก็สู้ไม่ได้ช่วยไม่ได้ ไม่ใช่ว่าทนายไม่เก่งนะแต่ ลูกความต่างหากคู่ความต่างหากที่จะต้องช่วยกัน หาพยานหลักฐานที่ ถูกต้องครบถ้วนให้กับทนายมีอะไรที่เราอยากจะบอกมีอะไรข้อเท็จจริงไหนที่เรายังไม่ได้บอกก็ บอกมาเล่ามาให้หมดนะครับ ทนายเราเองส่วนหนึ่งก็ต้องรู้จักวิธีการตั้งคำถามเหมือนกัน บางครั้งลูกความก็ไม่รู้จะเล่าอะไรไม่รู้จะอธิบายอะไรไม่รู้อะไรมันเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ ทนายเราก็ต้องใช้วิธีการยิงคำถามนะ เวลาเกิดเหตุใครไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงนะในช่วงที่เกิดเหตุมีใครอยู่บ้างมีใครเห็นบ้าง มีกล้องวงจรปิดไหมแสงไฟเป็นยังไงกลางวันหรือกลางคืนนะครับ เอกสารอยู่ที่ไหนยังไงไปขอคัดถ่ายมาหรือยัง หรือเอกสารเป็นเอกสารที่ถ่ายมาต่อๆกันมายังไม่ได้ไปตรวจสอบอีกหน่วยงานหนึ่งว่ามีการเอาไปยื่น เอาเอกสารปลอมไปยื่นจริงหรือไม่เนี่ย อันนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่ว่าตกลงเอาแล้ว มันมีการปลอมไหมปลอมแล้วได้เอาเอกสารปลอมไปใช้ไหม แล้วก็ต้องตรวจพิสูจน์ทั้งหมด ตรวจค้นไปสืบค้นไปขอคัดถ่ายเอกสาร การขอคัดถ่ายเอกสารเนี่ยถ้าเจ้าตัวไปเองเนี่ยหน่วยงานก็จะให้ความร่วมมือนะเราพยายามขอคัดถ่ายในส่วนที่เขาเรียกว่าคัดถ่ายแบบรับรองสำเนาถูกต้อง เพราะเราต้องเอามาใช้ดำเนินการต่อนะครับ อย่าไปคัดถ่ายสัญญาหรือคัดถ่ายเอกสารหนังสือมอบอำนาจคัดแบบธรรมดา เพราะเราต้องไปใช้ต่อเราต้องรับรองสำเนาถูกต้องมาด้วยนะครับอันนั้นคือสิ่งที่อยากจะฝากนะครับ การเตรียมข้อมูลที่ดีการเตรียมพยานหลักฐานที่ดี มันก็ง่ายเวลาเราตั้งรูปเรื่องคดี ได้ข้อเท็จจริงถูกต้องครบถ้วนมันก็ตั้งรูปเรื่องคดีง่ายแต่เมื่อไหร่ถ้าได้ข้อเท็จจริงถูกต้องก็จริงแต่มันไม่ครบถ้วนเนี่ยบางครั้ง มุมมองในการตั้งรูปเรื่องคดีอาจจะผิดพลาดได้คลาดเคลื่อนได้ ตรงนี้ต้องระวังเหมือนกันนะ ต้องทำให้หมดบางครั้งเนี่ยเรื่องบางเรื่องมันเกิด ข้อเท็จจริงขึ้นแต่มันมีข้อเท็จจริงส่วนอื่นๆเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแต่เราไม่รู้อย่างเงี้ย บางครั้งมันอาจจะทำให้แนวทางการต่อสู้คดีเปลี่ยนไปคลาดเคลื่อนไปได้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับต้องระมัดระวังเรื่องนี้ วันนี้เช้านี้ก็อยากจะฝากประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวท่านใดมีอะไร อยากจะให้แบ่งปันเรื่องอะไรทิ้งไว้ใต้โพสต์นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ